สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เข้าครัวกับป้านุ้ยนะคะ วันนี้เห็นหน่อไม้ดองแล้วนะคะ ป้านุ้ยก็จะแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ อันนี้ก็คือพริกแกงเนี่ยได้มาจากที่บ้านเลยนะคะ แม่เขาก็ซื้อสำเร็จมาแล้วเราก็นำมา ทำอาหารนะคะใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ หน่อไม้ดองก็มาจากบ้านน้านะคะ แล้วก็มีวัตถุดิบมีอะไรบ้างเอ่ยมีพริกใหญ่นะคะพริกแดงซอยแล้วก็ใบโหระพานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวป้านุ้ยกำลังจะตั้งไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ ป้านุ้ยกำลังจะเติมน้ำมันลงไปนะคะ เพื่อจะผัดพริกแกงก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ ตอนนี้ป้านุ้ยก็ใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงให้หอม ก่อนนะคะ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมทำกับข้าวทีไรใช้ทัพพี มันแข็งกว่านะคะ จริงๆป้านุ้ยก็มี ทัพพีที่เป็นตะหลิวพลาสติกอยู่นะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ป้านุ้ยก็ผัด พริกแกงกับไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมเครื่องปรุงลงไป เป็นน้ำปลา ตอนนี้ป้านุ้ยก็เติมน้ำลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดแล้วก็ไก่สุกก่อนนะคะ เราถึงจะใส่หน่อไม้ อันนี้เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลากับชูรสนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ดองลงไปนะคะ แกงเยอะ หน่อไม้ดองที่เราต้มแล้วนะคะ แล้วก็หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆให้เท่ากัน แต่ก็ไม่เท่าหรอกค่ะ เดี๋ยวเรา ให้เดือดอีกนะคะ ชอบน้ำแบบขลุกขลิกหรือ ชอบน้ำอีกก็สามารถเติมได้นะคะ แต่ป้านุ้ยว่าพอเท่านี้ดีกว่า ชอบแบบขลุกขลิกดีกว่า เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ เดือดแล้วนะคะ เมื่อกี้ป้านุ้ยชิมแล้วนะคะ ก็คือถ้าไม่เค็มก็เติมน้ำปลานะคะ เราปรุงรสด้วยน้ำปลากับ ชูรสนะคะ อันนี้ป้านุ้ย มีพริกใหญ่กับพริกแดงนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แกงหน่อไม้ดองนี่ชอบมากเลยนะคะกับผัดหน่อไม้ดองนะคะ แต่พอดีว่านี้ไก่ของเราเป็นไก่กระดูกนะคะ เป็นแบบเหมือนเราเอาเนื้อไปผัดเผ็ดแล้วนะคะ เราก็เลยเหลือแต่กระดูก เป็นแกงดีกว่าเนาะ นี่กำลังเดือดเลย เดี๋ยวเราเคี่ยวสักระยะก่อนเนาะ ตอนนี้ป้านุ้ยก็เปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วป้านุ้ยก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะ แต่ก็ชอบใส่เยอะๆมันก็จะได้หอมนะคะ นี่แกงหน่อไม้ดองเรา ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เมนูแกงหน่อไม้ดองของป้านุ้ยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามดูจนจบนะคะ ถ้าป้านุ้ยทำอะไรอีกนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ